มันเป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตในการสมัครบัตรเครดิตนะ กระเทยใช้ช่ำเงินอนาคตช่ำจนมันหนึ่งมาถึงจุดตึงเชี่ยพอสิ้นเดือนมาจบมาอีดอกรวมกันน่ะเกือบแสน
สองเท่า อืม
แบงก์ก็เริ่มทยอยฟ้องทีละแบงก์ทีละแบงก์ทีละแบงก์จนคิดฆ่าตัวตาย ทุกในอกนรกในใจมันมีอยู่เรื่องจริงนอนไม่หลับกินไม่ได้นอนไม่หลับ
อืมอืม
พอพ่อมาโชว์มาจังหวะนั้นพอดีอะพี่หนูร้องแบบไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วพี่เกตปัดทำดีมาตลอดอะเป็นหนี้พังหมดชีวิตคือพังในขณะที่ณเราเฟื่องฟูเนี่ยค่ะไม่มีใครวางแผนหรอกคิดว่าตัวเองเก่งเด่นหล่อสวยรวยดังปังทุกคนเรียนรู้ทุกอย่างพี่หนูทำทุกอย่างทุกหน้าที่ทำจนเจ้านายหนูเป็นง่อยอะตำแหน่งเนี้ยมันไม่เหมาะกับมึงทำไมถึงไม่เหมาะเขาบอกว่ากระเทยอย่าทำงานเก่งทุกคนไม่ได้ชอบไม่ได้ชอบเสมอไป
อ่า
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีพี่แต๋งครับสวัสดีครับ
สวัสดีแล้วหนูต้องแนะนำตัวไหมรายการนี้
ขึ้นตรงนี้เลยแล้วกันเพื่อความรวดเร็วจัดไปเพราะเนื้อเนื้อหาเราเยอะ
อ่า อ่ะ อ่ะงั้นถามได้เลยครับพี่
ทำไมอยู่ After Yum มันไปอยู่พัทยาเพราะโรงแรมที่ทำอยู่พัทยาด้วยไหม
ใช่หนูอะจริงๆหนูมันเต่าพี่เต่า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 ทะเลเต่าตะหนุที่แบบชีวิตใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณจริงๆอะท้องจนถึงเจ็ดเดือนอะ ที่ฝั่งโทนตลิ่งชัน
อืม
อยู่แบบอยู่วัดเพลงอยู่อะไรแถวละแวกนั้นแล้วพอท้องเจ็ดเดือนปุ๊บถูกส่งแม่ไปแม่ไปคลอดที่ใต้แล้วทุกปิดเทอมเราก็จะขึ้นมาอยู่กรุงเทพเป็นเด็กที่ไม่มีเพื่อนช่วงปิดเทอมอ่ะ
อ่า เพราะว่าเรากลับมากลับมากลับมาฝั่งนี้ที่ไม่นั้นเพื่อนอยู่ฝั่งนู้นเออ
ใช่ กลับมาฝั่งนี้ ใช่ซึ่งมายืนเกาะรั้ว
อ่าอ่า
ต้องบอกว่าครอบครัวข้าราชการเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบสมัยนั้นน่ะยี่สิบเสาไฟฟ้าจะมีหนึ่งกระเทยหนึ่งคน
อ่าอ่า
แต่สมัยนี้นะหนึ่งเสาไฟฟ้ากระเทยยี่สิบคน
<laughs>
ปริมาณประชากรที่มันเพิ่มขึ้นแอล
ใช่เข้าใจ
จี บี ที คิว
มันมัน
ใช่ซึ่งสปีชีส์ของเรามันแตกผ่านระหว่างกอกันไปเยอะสุดท้ายแล้วเนี่ยข้าราชการอ่ะผอ.ครูใหญ่เนี่ยเขารับไม่ได้หรอก
อืม อืม
กับอะไรแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเราอึดอัดก็ครอบครัวข้าราชการแหละอยู่สวนผักอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีเพื่อนสงกรานต์ก็เกาะรั้วแล้วก็ดูเขาเล่นน้ำหน้าบ้านอย่างเงี้ยชีวิตน่าสงสารนะ
อืม อื ม อืม
โทรศัพท์ก็ไม่มีเน็ตก็ไม่มีชีวิตมันอยู่อย่างเงี้ย
อืม เออ
จนจนกระทั่งเรารู้สึกว่าพอเราจะเรียนจบอะไรเงี้ยมหกเราก็ไม่อยากอยู่กรุงเทพอะถ้าเราบอกตัวเองเลยถ้าเราเรียนรามไม่จบแน่
อืม อืม
เพราะหนูเป็นคนไม่อ่านหนังสือชีวิตชีวิตหนูอะครั้งเดียวคืออ่านหนังสือคือมสี่เทอมหนึ่ง
อืม ทำไมตอนนั้นอ่านอยากรู้
อยากลองประถมอะหนูที่หนึ่งที่สองที่สามนะพอมัธยมเนี่ยมันเริ่มตกเริ่มตกเริ่มตก
อืม อืม อืม
แต่กิจกรรมฉ่ำมากพ่อก็จะด่าว่า เอามวยเวลาเอาไปทำแต่กิจกรรมกิจกรรมน่ะแล้วเพื่อนน่ะเขาฉลาดเขาเวลาไปเรียนเพื่อจะทำอะไรกันต่างๆนานาเขาไม่สนใจก็ได้เงินเนาะหนูทำกิจกรรมหนูได้เงินนะ
เออเออ อืมอืม
ถ้าจริงๆแล้วอนุบาลก็ได้เงินแล้วอนุบาลลำ
ลามอ้อโอเค
ลำอนุบาลลำเพราะแม่เราเป็นครูใหญ่นี้
อ๋อจัดไป
แม่เราเป็นครูใหญ่ปุ๊บลำปุ๊บประถมขายของ
โอเค
ประถมปหนึ่งหนูขายแล้วนะ
อืม
ขายซอสเซจปสองขายวิตามินซี
แต่ไม่ขาย โอเค
รับเหล่าดินสอหนูทำมาหากินตั้งแต่เด็กนะ
เออ ทำไมชอบทำตั้งแต่ตอนเด็ก
ตัง
ทำไมที่บ้านให้ไม่พอเออเออถ้าทำไมเราอยากได้
ให้พอ เราอยากอิสระ เราอยากอยากได้รายได้เราอยากซื้ออะไรซื้อหนูก็หาเงินตั้งแต่เด็กมันก็เลยเรียนรู้วิธีการหาเงินตั้งแต่เด็กเลย
อืม
หาเงินพี่หนูหาเงินฉ่ำมากจนกระทั่งมันมีขนมอยู่ยี่ห้อหนึ่งมาจากมาเลเซียพี่แล้วต้องไปหาดใหญ่หนูยอมนั่งรถตู้ของพ่อเพื่อนไปอ่ะเพื่อไปคำนวณต้นทุนอ่ะหนึ่งห่อน่ะถ้าตอนนั้นจะจำไม่ผิดอ่ะหนึ่งห่อหนึ่งจุดสี่สองหรืออะไรสักอย่างนี่แหละประมาณเนี้ยแล้วสามห่อเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามบาทไม่ใช่หนึ่งจุดสองสามสามห่อประมาณสามจุดหก
อืม อืม อืม
หนูก็ขายสามห่อห้าบาทเย็บแม็กอย่างเงี้ยพี่ซื้อมาเป็นกระสอบมุกี่กระสอบนะ
อืม อืม
ครั้งแรกอะไปไป research ตลาดเอง
อืม
แล้วทีเนี้ยปุ๊บไป research ตลาดเองแล้วก็ดิวเอง
ครับ
แล้วก็มานั่งเย็บแม็กพี่หนูขายของอย่างเงี้ยสามห่อห้าบาทตอนเช้ามาไปแต่เช้าเลยนะเพื่อนจะลอกการบ้านเลยช่างแม่งมันเรื่องของเพื่อนใครจะทำอะไรไม่รู้อีนี่เดินขายของหมดที่ได้เงินเข้ากระเป๋าวันสี่ห้าร้อยอ่ะ
เออ
เด็กสมัยนั้นหาเงิน
ซึ่งซึ่งมันเยอะมากนะในในยุคนั้นด้วย
มันเยอะ ซึ่งห้าบาทเราจะได้กำไรบาทแปดสิบตังค์ถ้าจะไม่ผิด
อืม
สมมติห้าร้อยเราก็ได้กำไรร้อยแปดสิบ
ครับ
แล้วหนูก็จะมีทุนจนกระทั่งมันมีอยู่ช่วงหนึ่งค่าค่าเงิน มีเรื่องของค่าเงินเข้ามาเกี่ยวข้องแต่เด็กแล้วนะ
อืม
ก็เธอก็เอ้าอีดอกค่าเงินมาลีค่าเงินไทยมันมีแตกต่างกันเพื่อนก็บอกว่าตอนพอพักหลังจะไม่ได้ไปเอาก็จะฝากรถตู้แล้วเขาก็จะบอกว่าช่วงนี้ค่าเงินขึ้น
ใช่ใช่ใช่
ของมันจะขึ้นราคาแล้วเอ้าอีดอกของขึ้นราคาแล้วกูกระเทือนยังไงอ่ะก็ต้องขึ้นของเอ้าขึ้นของกำไรน้อยลงจะไปเพิ่มลูกค้าก็ไม่ได้เพราะฐานลูกค้ามาติดแล้วก็ก็ต้องแบกสภาวะช่วงนั้นอะช่วงสวิงของค่าเงิน
อืม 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 อืม
ทำให้เรียนรู้มา step หนึ่งจนพอมาอยู่การโรงแรมการท่องเที่ยวบางแสนเนี่ย
อืม
แล้วก็มาเรียนครัว Food and Beverage Management จำได้เลยแล้วก็ของของมันชื่อว่า Hotel Tourism Training Institute by Tourism Authority
อืม
of Thailand หนูจำได้พอมาเรียนครัวพอจบปุ๊บเรียนแลบเรียนฝึกงานเรียนแล้วมีความสุขกับการที่ได้เปลี่ยนโรงแรมได้เปลี่ยนสถานที่ได้ไปเจออะไรใหม่ๆแล้วเราก็เออมันสนุกจังวะย้ายที่พักอะคำนวณต้นทุนเลยนะ
อืม
ถ้าต้องมาเที่ยวอย่างเงี้ยทุกคืนนะค่ารถเท่าไหร่ถ้ากูย้ายที่พักมาอยู่ติดที่เที่ยวกู save ค่ารถแล้วก็เที่ยวทุกคืนทำงานแต่ถ้าวันไหนเที่ยวมาไม่ได้นอนหนูจะมานอนใต้
อ้าว
skirt ใต้โต๊ะอย่างเงี้ย
โอ้โห
ชีวิตมันเป็นอย่างนั้นทำทุกอย่างที่เขามีกฎหนูแหกหมดแต่พี่เวลาหนูเข้างานหนูเต็มที่นะ
อืม คือหมายว่าถ้าเข้าไปทำงานปั๊บคือเต็มที่
พอเริ่มสตาร์ทปุ๊บ
อืม
หนูเต็มที่ความมืออาชีพมาทันที
อืม อืม
เนื้องานผลงานหนูมั่นใจว่า achievement หนูล้านเปอร์เซ็นต์ทะลุเกินล้าน
แต่ performance ดีนะ
performance ดีหนึ่ง
อืม
ให้มาทำ โอ ที หนูทำตลอด
อืม
ให้ลากงานยาวหนูลากตลอด
อืม
พี่เชื่อป่ะหนูสมมติเข้างานหกฝึกงานหกโมงเช้าเลิกบ่ายสามในแผนกครัว
ครับ
หนูขอต่อใน reception หรือว่าในปูเตียง
อืม
ในแม่บ้านหรือในเสิร์ฟหรือในแผนกนั้นนะจนถึงสามทุ่มสี่ทุ่มกลับบ้านพร้อมเพื่อนนั่นหมายถึงว่าหนูลากเวลายาวอย่างเงี้ย
เออ
เป็นอย่างเงี้ยตลอดสักพักไม่มีใครทำโอทุกคนพอมันเลิกเวลาเขาก็อยากไปเที่ยวไปพักผ่อนแต่ก็พร้อมค่ะใครทำโอบ้างหนูพร้อมค่ะ
ทำไมอ่ะ
หนูอยากหนูอยากได้ความรู้
เพราะว่ามันได้ทำหลากหลาย
ถูกต้องหนูอยากได้ความรู้มากเลยพี่เพราะว่าบางถ้าเข้าครัวเนี่ยสูตรเนี้ยเขาจะห่วงมาก
เออใช่
สูตรนี้เขาจะห่วงมากคือทุกคนสูตรนี้จะห่วงมากพี่หนูว่าใช้วิธีการ trade อะ
อืม
trade กันตั้งแต่เด็กเลยนะ trade ยังไงหนูไปฝึกงานโรงแรมเนี้ยเขาจะชื่อเสียงโรงแรมนี้ว่าอันเนี้ยสมมติยำถั่วพูเจ้านี้อร่อย หนูเอามาแลกกับสูตรมาแลกกับข้าวมันไก่ข้าวมันไก่
อ่ะของอีกเจ้าหนึ่ง
ของอีกโรงแรมนึงอ่ะ
โอเค
อ่ะหนูมีสูตรเจ้านี้นะถ้าไปอ่ะแล้วทุกคนเอ็นดูหนูหมด
อ่ะ อืมอืมอืม
พ่อครัวแม่ครัวจนกระทั่ง sous chef หรือเชฟ
อืม
เชฟบางทีเชฟ waiter เชฟเจนฝรั่งส่วนใหญ่จะหมั่นหน้า
อืม
อีนี่มันแต่แต่มาเห็นหน้ามันทุกรอบเพราะเชฟเขาก็จะ open time เนาะเข้างานเป็นรอบๆมึงมารอบไหนก็เจอกูหมดอ่ะ
เออ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอะไรอย่างเงี้ยเรากระเทยก็อย่างนี้เลยแล้วก็ออกมาเป็น reception ในห้องอาหารบ้างเดินนั้นนำลายบุฟเฟ่ให้ลูกค้าบ้างทำเกินหน้าที่
อืม อืม อืม
ซึ่งหนูว่าการทำเกินหน้าที่มันก็เป็นประสบการณ์เราแล้วทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราได้รับเนี่ยมันมันโคตรคุ้มค่าเลย
ทำไมถึงอยากรู้ขนาดนั้นเพื่อไปทำอะไร
goal ของหนูตอนนั้นคือหนูไม่อยากทำครัวแล้วอุตส่าห์ตั้งใจเรียนครัว
อืม อุตส่าห์ตั้งใจเรียนมาครัวเพื่ออยากเป็น <laughs> แล้วก็พอเข้าไปทำปุ๊บอ่ะกูไม่อยากทำครัวแล้ว
ก็ไม่อยากทำครัวแล้วเพราะเราเห็นว่าคนอยู่คนหนึ่งหรือกลุ่มหนึ่งที่มีแบบโคตรพ่อโคตรแม่อภิสิทธิ์อ่ะเป็นเซลล์โรงแรมพี่แล้วมันที่สามคนนี้มันทำไมมันใช้อะไรคือได้ทุกอย่างทุกคนต้อง
อืม มีอภิสิทธิ์ทุกอย่าง
อภิสิทธิ์ทุกอย่างก็เลยปรึกษาอ๋อนี่คือแผนก sales department sales and marketing อะไรก็แล้วแต่นะอ๋อมันสามารถมีอำนาจสั่งการทุกอย่างเอากูอยากเป็นเซลล์แล้วทีเนี้ย
อืม
แล้วก็ไปขอฝึกงานเขาสามเดือนเขาถามว่าทำไมถึงอยากฝึกกับเขาว่าอยากได้ความรู้
อืม
walk in เข้าไปเลยพี่แล้วเป็นเด็กเปรี้ยวแต่เด็กเลยนะเอาแว่นนะคาดหัวอย่างเงี้ยทำงานเอาแว่นดำ
อืมอืม
คาดหัวเพราะเราเป็นเด็กเที่ยวเสร็จแล้วก็ พอเขาเข้ามาทำงานเขาก็สอนวิชา จำได้เลยอีกสิบเก้าวันหนึ่งเดือนสิบเก้าวันเขารับหนูเป็นพนักงาน
อืม
หนูก็ได้เงินเดือนสองเด้ง
อืม
เงินเดือนโรงแรมเด้งหนึ่งเงินเดือนพ่อเด้งหนึ่งช่ำช่ำก็ไม่บอกพ่อ
เยี่ยม รายได้สองทาง
รายได้สองทางก็ช่ำแต่ก็ระหว่างนั้นหนูเรียนรู้ทุกอย่างพี่หนูทำทุกอย่างทุกหน้าที่ทำจนเจ้านายหนูเป็นง่อยอ่ะ
นะเออ มันไม่มีใครมาบอกว่าให้เราต้องทำขนาดนั้นด้วยเนาะแต่ก็เราแต่ด้วยความอยากรู้อย่างเดียวยังเหมือนเดิม
ไม่มีใครมา อยากรู้
อืม
ครูพักลักจำเขาคุยโทรศัพท์กับลูกค้ายังไงในตรงนี้อ๋อคุยแบบนี้อ๋อเขาทำคอมยังไงแล้วทำหนูเก็บเรียงเอกสารแล้วหนูเป็นคนที่ feel treat treat คนเป็น treat ลูกค้า treat เจ้านายเป็นจนเป็นที่รักของ จี เอ็ม เป็นที่รักของนายที่เป็น Director of Sales อย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่ก็ไม่เลื่อนตำแหน่งเป็น sales officer อยู่อย่างนั้นนะ
อืม
แล้วจนวันหนึ่งเซลล์ตำแหน่ง sales coordinator ขาดประสานงานหนูไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะเออทำไมไม่ได้
อ๋อทำไมไม่ใช่เป็นหนูอ่ะ ทำไมไม่ใช่เป็นหนูอ่ะเราก็เสียใจมากเจ้านายก็เลยบอกว่าตำแหน่งเนี้ยมันไม่เหมาะกับมึง
อืม เออ อืม
ทำไมถึงไม่เหมาะ
อืม
ว่าคนเขาบอกว่ากระเทยทำงานเก่งแต่มันไม่ได้ทุกคนไม่ได้ชอบไม่ได้ชอบเสมอไปมีทั้งคนชอบและมีคนไม่ชอบสมัยนั้นนะ
อืม
อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือการประสานงานเนี่ยประสานงานสัมมนาเนี่ยกลุ่มลูกค้ามันมีหลากหลายประเทศ
อ่า
มันต้องใช้ผู้หญิงในการเจาะแจ๊ะซึ่งกระเทยเจาะแจ๊ะเขาไม่รับ
อืม
การ entertain เนี่ยเขาไม่รับซึ่งบางทีต่างๆนานาหนูว่าอ๋อ get แล้วหนูว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูทำให้ดูเป็น
อืม
sales ex เสร็จปุ๊บพี่เป็นได้ไม่กี่เดือนนับเดือนได้เลยนะหนึ่งสองสามประมาณมันยังไม่ทันผ่านผ่านผ่านโปรตำแหน่งอะ
อืม
อามารีมาเรียกไปให้เป็น assist sales พร้อมกับเงินเดือนที่จำ
อืม
X เลยนะเออยังคุยกับทางโรงแรมอยู่เลยบอกว่า
อืมใช่
หนูขอยังไม่ย้ายห้องนะคะเดี๋ยวหนูขอหาห้องที่ใหม่ก่อนเดือนหนึ่ง
อืม อืม อืม
พี่เชื่อป่ะหนูไปไม่ถึงเดือนน่ะที่เก่าเรียกกลับกลับไหม
อืม
เท่าไหร่อ่ะ
อ่ะเน่ กูจำมาแล้วนะ
เออกูจำแล้วนะ
อ่า
ดูสู้เท่านี้
พี่แต๋งอยากได้อะไรตอนนั้น
ตอนนั้นเราอยากได้นามสกุลอมารี
โอเค
อยากได้ระบบ
อืม
แต่พอเราไปเรียนรู้หนึ่งเดือนอ่ะมันไม่ใช่เราพอมันไม่ใช่อ่ะพี่รู้สึกว่าชีวิตหนูอ่ะมันมีเขาเรียกอะไรมันมีตรรกะ logic ทางความคิดอีกแบบหนึ่งสุดท้ายพอกลับมาปุ๊บตอนนั้นเป็นเซลเจอร์แล้วก็นายก็ให้การ์ดมาใบหนึ่ง
อืม
หนูยังเก็บเลยประมาณว่าสิ่งที่ได้มาไม่ใช่เพราะส้มหล่นนะเพราะเราต้องทำงานแบบตั้งใจเพราะหนูตั้งใจทำงานมากมันคือจุดเปลี่ยนช่วงนั้นน่ะเป็นดาวมากเลยนะคำว่าเป็นดาวในวงการโรงแรมนี่คืออะไรก็ตามแต่น่ะเขาจะพูดถึงหนูว่าเซลล์คนนี้เก่ง
อืม
ไปเอามาทำงานด้วยสิจน owner โรงแรมอ่ะ
จีบมาจีบมาก็บอกไปไหมไปไหม
จีบ ไปไหมไปไหมโหพี่คนชวนทำเยอะมากแต่ก็ยังไม่ไปเพราะว่าเราเพิ่งเพิ่งกระโดดไปกระโดดมาจนจนคิดว่าตัวเองน่ะเก่งครูง้อเคยบอกเนี่ยคนที่คิดว่าคนที่ ที่คิดว่าตัวเองเก่งเด่นหล่อสวยรวยดังพังทุกคนตอนนั้นหนูคิดตัวเองเก่งมาก
อืม จุดนั้นมันมันเหมือนทุกอย่างมันเข้ามาหมด
อีดอกคนเฮียอะไรเก่งวะพี่อย่างเงี้ย
คนใครๆก็ต้องการกู
โอ้อีดอกคนเก่งๆอย่างมึงทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแต๋งจุดพีคคือจุดที่โรงแรมหนึ่งอะซื้อตัวหนูยังไม่ทันไปนั่งนะแค่หนูยื่นใบลาออกจากที่นี่แค่ชื่อไปอะ
เออ อืม
ลูกค้าหนูลงเรียบร้อยแล้วนะสามารถแบบลูกค้าซ้ายขวาหน้าหลังหนู take care ลูกค้าหมดลูกค้าติดหมดหนูมั่นใจมากหนู take care ลูกค้าเป็นเพื่อน
อืม
เพราะหนูมีความรู้สึกลูกค้าคือเพื่อน
อืม
หลายคนบอกว่าอย่ามองลูกค้าเป็นเพื่อนเพราะถ้าคุณมองลูกค้าเป็นเพื่อนการบริการของคุณจะเป็นอีกแบบแต่สำหรับหนูคือหนูไม่ได้ทำงานโรงแรมตรงนี้ไปตลอดชีวิตหนูบอกหนูมั่นใจมากว่าลูกค้ารักหนูพี่ตีสามอ่ะ โดนตำรวจจับก็โทรหาหนู
อืม
ยางรั่วรถรั่วก็โทรหาหนูทุกอย่างจะทำอะไรก็โทรหาหนูแล้วหนูเมื่อก่อนเป็นคนที่เปิดโทรศัพท์ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
รับสายลูกค้าตลอดเวลาลูกค้าโรงแรมแล้วลูกค้าอีเวนต์หนูก็ทำพอพอทำอย่างเงี้ยพี่มันเงินมันก็ได้มาเยอะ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 
อืม อืม
จนเราก็ซื้อตอนนั้นซื้อบ้านมั้ง เอารถคันที่สองเปลี่ยนรถมาเป็นตอนนั้นมาใช้วีออสเปลี่ยนรถคันที่สองก็ซื้อบ้านตอนอายุยี่สิบต้นๆหนึ่งหลังแต่แค่ตอนแรกแค่จะไปทำโฆษณาให้เขาแต่สุดท้ายเออถูกจังวะ
อืม อืม อืมอืม อืมอืมก็
สมัยนั้นอะเราก็ไปซื้อแล้วซื้อก็อยู่แบบเออเด็กซื้อบ้านอะพ่อก็แบบเอาแล้วลูกกูไม่กลับบ้านละ
อืมอืม
ซื้อบ้านตรงนั้นแล้วก็ซื้อบ้านทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะแต่แกกลายเป็นบ้านออฟฟิศ
อืม
แล้วทีนี้หนูก็ทำงานทำ organize ทำงานทำ organize จนอายุย่างเขายี่สิบสี่หนูก็เริ่มสมัครบัตรเครดิต หนูทำยังไงรู้ป่ะหนูอยากได้บัตรทองแต่เงินเดือนเราเมื่อก่อนนั้นสองสามหมื่น
อืมอืม
บัตรทองมันต้องห้าหมื่นหกหมื่นหนูยืมเงินเจ้านายอะ
โอนเข้าบัญชีเรา
เอาเข้าพร้อมเงินเดือนอะ
อ่าเพื่อให้มันเป็นยอด
เป็นยอดที่เยอะอะ
เออ
ถึงเราก็ได้บัตรทอง
เออ
พอได้บัตรทองซิตี้แบงค์ทีเนี้ยพอจะขอบัตรใหม่ก็ refer บัตรจากซิตี้แบงค์อะ
ใช่มันก็จะ refer ไปหมด
ไปอีกแปดธนาคารเจ็ดแปดสี่ห้าธนาคาร
ก็ก็ก็วงเงินก็ฉ่ำ
ใช่ช่ำก็เธอใช้ช่ำเงินอนาคตช่ำ
เพราะเขาคิดว่าเราควบคุมทุกอย่างได้
เพราะเราคิดว่า
อ่า
สุดท้ายแล้วหนูก็เวลาได้ organize มาหนูก็เอามาปิดจนวันหนึ่งมาถึงจุดตึง
อืม
ซื้อบ้านซื้อรถแต่วันหนึ่งพอหนูรู้ว่าหนูจะไม่ไหวแล้วแต่หนูต้องบ้านกับรถต้องเรียบร้อยนะ
อืม
หนูปล่อยเลยนะฟ้องเลยค่ะ ตอนนั้นคือแบบหนักมากช่วงจังหวะฟ้องแต่ก่อนที่จะฟ้องเนี่ยหนูคิดว่าหนูฉลาด บัตรเครดิตกี่ใบก็แล้วแต่เนี่ยดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีคำนวณการการนู่นนั่นนี่เอ๊ะมันมี personal loan อยู่ก้อนเนี่ยดอกเบี้ยถูกกว่าอีกนี้ถ้าเอา personal loan ตรงนี้มาไว้ตรงนี้มาโปะ
มาโปะอ่ามารวม
กูฉลาด อ๋อกูโปะแล้วอนุมัติผ่านแล้วเครดิตดีผ่านโปะโครมปิดนี่สองแสนปิดนี่เท่านั้นเท่านี้ปิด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 แล้วก็มาผ่อนแค่
อืมอืม ปุ้ง โอเค เรามาเป็น personal loan ใช่ถูกต้อง
ฝั่งฝั่งนี้ หนูก็ผ่อนแค่ฝั่งนี้นะ
อ่า
ทำได้ประมาณสองเดือนบัตรว่างเนาะ
เออเพราะว่าเพราะปิดหมดแล้วไงแหมแล้วเหลือแล้วยังเหลืออยู่แบบเพียบ
ใช้ต่อ บัตรมา คนอื่นปิดบัตรต้องต้องตัด
ตัดอืม
กระเทยไม่ตัดทุกวันนี้ยังเก็บบัตรอยู่เลย
อืม
ไม่ตัด
อืม
สวย
อืม
พี่พอพอตรงเนี้ยมาตรงนี้ตรงนี้ปุ๊บ
ผ่อนก็ผ่อนไปสองเดือนอ่ะ นี่ว่าง
ว่างพอเริ่มใช้ไปที่หนึ่งไปที่สองไปที่สามเชี่ยพอสิ้นเดือนมาจบมาอีดอกรวมกันน่ะเกือบแสน
สอง สองเท่า อืม
พี่เด็กอ่ะ
อืม
แล้วหาเงินที่ไหนว่าเกือบแสนพอคิดว่าตัวเองเก่งแล้วอ่ะออกไปทำฟรีแลนซ์ดีกว่า
อืม
มันทำได้ทุกอย่างแล้วเงินแม่งคอมเจ็ดมันจะมีคอมสามคอมห้าคอมเจ็ดสำหรับงานโรงแรมแล้วก็คอม
อืม
corporate หนูก็ deal corporate ลูกค้าเช่นลูกค้าลงยี่สิบห้องสมมติบริษัท A อย่างเงี้ยบริษัทอ่าบริษัทโปอย่างเงี้ย
อืม
ยี่สิบห้องคุณหนึ่งปีคุณเนี้ยหนูก็จะได้แล้วว่าเท่าไหร่ แต่พี่มันจะได้แค่แป๊บเดียวแต่สุดท้ายลูกค้าจะซื้อในความเป็นองค์กร
อืม
มากกว่าซื้อในความเป็นบุคคลเราลืมคิดจุดนี้แล้วลูกค้าที่เป็นสัมมนาเนี่ยงบที่เปิดสัมมนาคือเดือนสามถึงเดือนสิบ
อืม
อ่ะพี่แต่ถามว่าหนูได้ลูกค้าไหมแล้วงานอีเวนต์หนูก็ได้
อืม
พอหนูเริ่มรับอีเวนต์ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นน่ะมันเริ่มมีการ credit term และวางบิลอีดอกกูไม่เคยคิดเรื่องพวกนี้ไว้เลย
เงินเงินไม่ได้เออมันไม่ได้มาทันทีไง
ไม่ได้มาทันทีต้องมาวางบิลนี่บ้านอยู่พัทยานะ
อืม
ต้องขับรถมาวางบิลกรุงเทพแล้วได้เลยเลยไหมไม่ได้เอาอีดอกรออีก
ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้ต้องรออีกเดือน อ่าเดือนสองแล้วแต่แล้วแต่เครดิตอีก
แล้ว เออสามสิบวันพอถึงสามสิบวันหลุดรอบอีดอกต้องไปรับวันที่ยี่สิบสองกูอีกเดือนหนึ่งไปกู้ดอกเบี้ย
เออ ใช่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  วิ่งมาใหม่ โอ้
ร้อยละยี่มาจ่ายซัพพลายเออร์โปะโปะนั่นหมายถึงว่างานหนึ่งงานอ่ะพี่สมมติรับมาห้าแสนน่ะ
อืม อืม
กำไรหมดแล้วนะ
จ่าย จ่ายดอกหมดแล้ว
จ่ายดอกหมดแล้วแล้วมันก็เริ่มหมุนเงินไม่ทัน
อืม
ก็เริ่มแบงก์ก็เริ่มทยอยฟ้องทีละแบงก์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 มาเป็นปึกเลยอย่างเงี้ยพี่หมายศาล
อืมอืม
แต่ก่อนหมายศาลมาน่ะมายาฮีมายาฮูมายาฮามายาฮาฮาหนูจำได้เลยดอกเพลงหลอนชิบหาย
เออ แต่มาจริงๆ
ทวงหนี้อ่ะ
อืม
ศูนย์สองมาอย่างเงี้ย
อืม
ศูนย์สองทวงหนี้ศูนย์สองทวงหนี้กับเพลงหนึ่งเอ่อเพลงเพื่อนสนิทอ่ะเพลงดากันดามันร้องว่าไงแล้วนะฉันไม่รู้อะไรบ้างเลยท่านได้ยินสองเพลงนี้กับพี่ข้างในหนูจะแบบจี๊ด
เออ หลอน สั่น
อีดอกแล้วพอสองเพลงนี้ขึ้นมาฉันไม่รู้อะไรบ้างเลยเลยเหี้ยอะไรล่ะอีดอกทวงหนี้กูช้ำอยู่ขนาดเนี้ย พี่ชอบเพลงสองเพลงนี้คือเพลงในความทรงจำเดินเข้าเพจไม่ยาฮี
อืม อย่างนี้
ไม่ยาฮูอีดอกมาน้ำตามาแล้วว่าแล้วมาหมายสารมันมาเป็นปึกปึกอะพี่ปึกปึกปึกตาคุดเนาะหนึ่งสองสามแล้วกระเทยตอนนั้นนะอีดอกเหมือนฆ่าคนตายอะ
เออ อืมออกมาแม่งมาเต็มเลย
มาเป็นอย่างเงี้ยพี่
เออ
จนคิดฆ่าตัวตาย
ตอนนั้น
คิดฆ่าตัวตายเลยตอนนั้นหนูหนูหนู
มันแวบมันแวบมันแวบมาจากอะไร
มันสะสมก่อนมันตื่นคือคนเรามันเป็นหนี้อ่ะพี่มันเป็นนั้นทุกในอกนรกในใจมันมีอยู่เรื่องจริงนอนไม่หลับกินไม่ได้นอนไม่หลับ
อืมอืมอืม
แล้วก็คือมันมีความผวาอยู่ข้างในมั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 นเป็นความเจ็บปวดข้างในจริงๆจนวันหนึ่งอ่ะหนูขึ้นศาลครั้งแรกนะใจตุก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 ขับรถไปอีดอกหนูทำอะไรก่อนนะใส่แว่นดำเดินไปปุ๊บทำยังไงต่อวะถามเขาก็อายด้วยนะ
อืม
หน้าก็อายอายตอนนั้นอายหมดเลยอายแบบ แล้วเขาโทรทวงหนี้เขาโรงแรมแบบอายอายมึงจะเอาหน้าไปหนีไว้ที่ไหนอะ หรือว่าทำอะไรก็ตามแต่เวลาเวลาเขาทวงเนี่ยหนูจะอายมากแล้วก็พอไปที่ศาลศาลอาญาไอ้ศาลศาลพัทยา
อืม
บัลลังก์สองสิบโมงตึงหนูก็เหมือนในหนังเลยพี่ตัดภาพไป
อืม
flashback กลับไปเดินขึ้นบันไดตึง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 แล้วก็เดินไปหน้าศาลแล้วนั่งเงียบๆก้มหน้าแบบ
อืม
แล้วกูต้องขึ้นบัลลังก์ไหม
อืม
ใจมันถามตัวเองทุกอย่างแล้วก็หนูก็นั่งแยกคนเดียวแล้วก็มันจะมีคดีบัตรเครดิตอีกสี่
อ่าใช่เขาจะมาด้วยกันหมดเพราะอ่า
สี่ห้าคน ใช่ อ๋อเขาให้คุย
ทีทีแป๊บเดียวอย่างเงี้ยก็
ให้คุยกันคุยกันเองแล้วสั่งให้คุย
ง่ายคุยอย่างเงี้ยเออ
หนูก็เอา ไม่ไม่เหมือนที่เราคิด
<laughs> ภาพในหัวคือแบบข้าพเจ้าขอให้
เออภาพในหัวคืออย่างนั้นภาพในหัวคืออย่างนั้นเอ้าแค่แค่นี้เหรอ
เออเขาก็นั่งคุยกันปกติ
แล้วพี่ทำไปผ่อนเท่าไหร่อ๋อผ่อนเท่านี้แล้วผ่อนเป็นไงเอ้าพี่เดี๋ยวลดลดเอ้าจบ
เออ ลดเหลือเหลือเข้านี้ต่อเดือนนะเดี๋ยวอย่างนี้ได้ไหมอะไรอย่างนี้เจรจาเออ
อ๋อ ได้เหรอ หลังจากนั้นพี่
อืม
หมายสองหมายสามหมายสี่หมายห้าแว่นตาดำพร้อมกับอีกบุคลิกหนึ่ง
พร้อม
ตึงตึงตึงเดินไปหน้าปุ๊บโทษนะคะจากซิตี้แบงค์หรือเปล่าคะ ขอดูเอกสารหน่อยค่ะ
อืม อืมปิ๊บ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 
อันนี้ลดได้ไหม
เออ
อย่างนี้เลยนะ
อืม
ลดได้ไหมพี่เป็นทนายเหรอครับพี่เป็นทนายเหรอครับเปล่าครับพี่เป็นจำเลย
คือจำเลย
อันนี้ลดเหลือสมมติสองแสนอ่ะลองดูพี่ต่อแสนหนึ่งไหวไหมพี่ครับโทรก่อน
อืมอืมอืม อืม
โทรก่อนแล้วค่อย report พี่ค่อยรายงานพี่แต่พี่นั่งคอยอยู่ตรงนี้ได้ไม่ได้เดี๋ยวมาว่ากันพี่หนูทำแบบนี้กับทุก
เออ เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นคนคุมเกมแทนแล้วนะเออ
ใช่ หนูทำแบบนี้กับทุกศาลจนวันหนึ่งหนูโดน บังคับคดี
อืม
อ่าบังคับคดีนะพี่ตอนนั้นหนูทำงานศูนย์นงนุชและบังคับคดีเข้าที่แบงค์นี่แหละเข้าตึ้งหนูไม่หนูจำไม่ได้ว่าเออเอาเข้าบ้านก่อน
อืม
เข้าบ้านตึ้ง แล้วโทรมาเลยฮัลโหลจากกรมบังคับคดีนะครับ
อืม
ค่ะพี่อยู่หน้าบ้านครับผม
อืม
จากซิตี้แบงค์ อ๋อหนูไม่อยู่บ้านค่ะพี่หนูอยู่ข้างนอกหนูอยู่ต่างจังหวัด
โอเคโอเค
ถ้าไม่มาตอนนี้เดี๋ยวจะเปิดบ้านเดี๋ยวจะให้ตำรวจมาเปิดโอเคพี่เดี๋ยวหนูเข้าไป
อืม อืม
ระหว่างทางพี่เชื่อป่ะหนูเปลี่ยน mindset หนูแค่แป๊บเดียว ห้าสี่สามสองเชี่ยอยากได้เอาอะไรก็เอาไป
อืม
หนูปล่อย แวบเดียวเนี่ยอยากได้เอาอยากได้อะไรให้เอาหนูเดินมาปุ๊บพี่สวัสดีค่ะขายปุ๊บปุ๊บปุ๊บเชิญค่ะพี่
อืม
อะไรครับอยากได้เอาเลยถอดเอาเลยค่ะแล้วลูกน้องมันโทรมาฮัลโหล หนูว่าว่าไงอีดอกแป๊บนึงอีดอกกูบังคับคดีเข้ายึดแอร์กูอยู่เนี่ยมึงอีดอกชิบหายแล้วเดี๋ยวชีวิตพี่พี่เอาเลยพี่อยากได้หยิบเราเลยถึงเขาบอกพี่ครับใจเย็นๆไม่เอาครับ
อืม เออ
เอาแล้วพี่มาทำไมอ่ะมาคุยคุยอะไรพี่ต้องมายึดสิพี่เป็นกรมบังคับคดีพี่ต้องยึดไม่เอาครับเดี๋ยวผมอ่ะพี่หนูมีหมื่นหนึ่งตอนเนี้ย
อืม
ถ้าเอาหมื่นหนึ่งตอนนี้ก็ก็ว่ากันแล้วกัน
อืม
โอเคได้ครับงั้นเซ็นเอกสารมาเซ็นหนูให้ไปหมื่นหนึ่ง
อืมอืม
แล้วนางก็ไป
อืม
ไม่มีอะไรเลยนี่กรมบังคับคดี
เออมันไม่ได้บังไม่ได้ยึดทันทีเออใช่
เนี่ยเขายึดบ้าน ใช่ไหมเสร็จแล้วปุ๊บนุ่นเขาไปอายัดเงินเดือน
อืม อ่าเขาจะไปไปตัดเงินเดือนเราอ่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการอายัดพอเข้า
ใช่
process การอายัดเงินเดือนปุ๊บก็เธอศึกษาต่ออีก
อืม
สิทธิ์ของข้อกฎหมายอายัดได้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วงนั้นน่ะเหตุการณ์ที่เขาทะเลาะเรื่องการเมืองแต่จำไม่ผิดแล้วเขาลดเงินเดือนพอดีช่วงนั้นนะแล้วหนูเอาเงินเดือนที่เขาลดอะมาทำ
โอเค อืม
แล้วก็หนูไปหาเช่าเช่าที่นู่นที่นี่ขานู่นนี่ปุ๊บพี่หนูโดนเดือนนึง สามพันหกร้อย บังคับคดี
อืมอืม
หนูก็จ่ายเลี้ยงไว้พ่อหนูรู้ว่าบังคับคดีเนี่ยถ้าใครจะมายึดหนูต้องต่อแถวให้อันเนี้ยเสร็จเขาคุ้มครองลูกหนี้เนาะ
ใช่ใช่
มันคือสิ่งที่ไม่ดีสำหรับคนเป็นหนี้ใช้ให้หมดนะคะหนูพูดเลยพี่เชื่อไหมสามพันหกเนี่ยหนูจ่ายอยู่ประมาณสามสองปีสามปีอ่ะหนูเลี้ยงเอาอย่างนี้แล้วกันไปต่อคิวกรมบังคับคดีเนาะลองไปเช็คชื่อด้วยกันว่าพี่ติดบังคับคดีอยู่ไหม
อืม อืม อืมอืม
ถ้าไม่เอาเท่านี้ก็ไปต่อคิวนะคะ
อืมอืม
จนเขาเปลี่ยนโอ้โหพี่พี่ได้
อ่า
คุยกับพี่ใช่ป่ะจนหนูคุยกับคนที่ทวงหนี้อ่ะเป็นเพื่อนแล้วหนูก็ถาม
เออว่าทำยังไงเออ
แต่ทวงหนี้ ทวงเธอทวงหนี้ทุกวันไหน
เออ
ทุกวันที่เท่าไหร่อ๋อทุกกลางปีทุกปลายปีเออแล้ววิธีการทวงเธอทำยังไงหนูถามทุกคนพี่ทุกธนาคารอ๋อเมื่อก่อนผมอยู่แบงก์นอกเมื่อก่อนผมอยู่แบงก์ไทยมันจะบอกหมดจนหนูรู้ทุกอย่างอ๋อ
อืมอืม
process ของการทวงหนี้มันเป็นแบบนี้ step หนึ่ง step สอง step สามนั่นหมายถึงว่าเมื่อคุณเป็นหนี้ปุ๊บถ้าคุณหยุดผ่อนสามเดือนแล้วเขาจะต่อให้ถึงหกเดือนหกเดือนเสร็จปุ๊บระยะเวลาในการรวบรวมอีกหกเดือนเป็นหนึ่งปีกว่าจะหมายศาลอีกปีหนึ่งปีหกเดือนกว่าจะนัดขึ้นศาลนั่นหมายถึงว่าปีครึ่งถึงสองปีที่
มีเวลา
มีเวลาให้คุณใช้ชีวิตทำอะไรหรือว่าบริหารจัดการ
อืม
แต่ถ้าคุณเป็นหนี้ ในกรณีที่โดนบังคับคดีแล้วอ่ะทุกคนมาต่อแถว
อืม
พอคำว่ามีหนูก็มีไม้กันหมาไว้หนึ่งอันแต่เมื่อวันหนึ่งเชื่อไหมพี่ตอนนั้นหนูเรียกว่าหนูล้มบนฟูกก็ได้เพราะว่าพ่อเนี่ยจะ support ค่าบ้านและค่ารถ
อืม
ค่าบ้านสมบ้านหมื่นรถหมื่นพ่อ support
อืม
แต่ก่อนพ่อ support เนี่ยมันเกิดจากเหตุการณ์ที่หนูบอกว่าหนูจะฆ่าตัวตาย
อืมอืม
คือมันคือแว็บเดียวที่มันสะสมมาอย่าฮี่มาอย่าฮูกับ
อืมอืมอืมเออช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย
ได้ชิดเออเออช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย พี่พ่อโทรทุกวันทุกวันทุกวันเขาจับเสียงลูกเขาได้ว่าเสียงลูกเขาเปลี่ยนเป็นไงบ้างงานดีพ่อดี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 ทุกวันได้งานดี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 ทุกวันจนวันหนึ่งอ่ะมันต้องไปแบบไปบ้านฉางระยองหนูก็ที่ตัดสินใจว่าวันนี้หนูจะฆ่าตัวตายละจะขากลับหนูจะหักรถพวงมาลัยตอนนั้นไปสมัครขายประกันเนาะ
อืมอืมอืม อืม
ไปสมัครขายประกันแล้วก็กะจะอุ้ยหาอู้พี่จะดูดวงบ้างจะทำนู่นจะจัดอะไรจะทำทุกอย่างที่มันจะได้เงินอ่ะจะขายข้าวแกงจะจะทุกสิ่งแต่มันก็เมื่อโอกาส โอกาสและเวลามันมันยังไม่มาถึงมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ววันนั้นอ่ะหนูจำได้เลยว่าพ่อโทรมาในในขณะที่หนูกำลังนั่งอบรมอยู่แล้วอยู่ดีๆมันเกิดอะไรไม่รู้คือคำพูดของคนเวลาเข้าเข้าประกันเนี่ยเขาจะปลุกใจหรือให้กำลังใจแล้วเหมือนมันสะเทือนใจอ่ะพอพ่อมาโทรมาจังหวะนั้นพอดีอ่ะพี่หนูร้องแบบ ร้องจริงนะไม่ใช่ร้องเหมือนอาจารย์กูนะร้องหลุดเลยอะร้องไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
อ่าพออืม
ไม่อยู่แล้ว หนูจะฆ่าตัวตายแล้วมันโทรโทรลาแล้วก็โทรมาลงลาแล้วไปร้องอยู่ในห้องพระ
อืม
ไม่ใช่พ่อสิแม่ก่อนแม่โทรมาไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วแม่บอกไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยกับพ่อพ่อมีเงินเดี๋ยวพ่อจ่ายให้
อืมอืม อืม
พ่อก็เออเดี๋ยวจ่ายให้
อืม
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วแต่การโล่งใจไม่ได้โล่งเพราะเขาจ่ายให้นะ
ไม่พูด
โล่งเพราะ ได้เขาได้รู้ว่าเราเป็นหนี้
อืม
พ่อแม่รู้ว่าเราเป็นหนี้แต่จริงๆอ่ะพ่อแม่เขาบอกว่าเขารู้มาตั้งนานแล้ว
อืม
ว่าเราเป็นหนี้เพราะว่าเขาเลี้ยงลูกเขามาทำไมเขาจะไม่รู้
อืม อืม
พี่เชื่อป่ะหนูทุกวันนี้หนูก็เลยกลายเป็นความรักของพ่อของแม่คือความรักของพ่อของแม่หนูคือหัวใจและจิตใจของพ่อของแม่
อืม อืม
เพราะถ้าหนูเจ็บพ่อแม่หนูเจ็บกว่า
อืม
ถ้าหนูสุขพ่อแม่หนูจะสุขกว่าเพราะเราคือความสุขของพ่อของแม่พอหลังจากที่พ่อแม่ช่วยเราแล้วเราก้าวผ่านเรื่องเรื่องหนี้สินน่ะมาเล่าตอนนี้หลายคนจะมองว่ามันสนุกแต่ถ้าอยู่ในสถานการณ์ตัวนั้นน่ะฆ่าตัวตายได้เลยนะคนที่เป็นหนี้อารมณ์ชั่ววูบหนูถ้าหนูมีปืนน่ะพี่หนูยิงหัวตัวหนูละหนูพูดเลยมันเป็นอะไรที่แบบว่าโหดร้ายมากสำหรับสภาวะคนเป็นหนี้แต่สุดท้ายแล้วพี่เชื่อป่ะพอหนูฟื้นขึ้นมาน่ะหนูตามเก็บหนี้จ่ายทีละใบทีละใบหนูเครดิตเครดิตบูโรเมื่อก่อนน่ะสามารถจิ้มตู้หน้าธนาคารได้
ไม่สนุกหรอก เออ อืม เออ ใช่ใช่
แล้วหนูก็จะเช็คอย่างเงี้ยพี่แล้วมันก็จะหายไปทีละธนาคารทีละธนาคารสมมติเรามีกี่อันก็แล้วแต่เนาะมันจะหายไปทีอันทีละเดือนทีละเดือนหนูขีดนั่งนับอย่างเงี้ยยี่สิบสี่เดือนอ่ะพี่จนถึงเดือนสุดท้ายกูเป็นไทยแล้วกูชนะแล้วพอชนะเสร็จปุ๊บหนูตามเก็บคนที่เป็นเจ้าหนี้นอกระบบของหนูที่เขาไม่ออกดอกแม่จนหมดที่เขาไม่เอาดอกด้วยนะ
ทั้งหมด อืมอืม
คนเป็นเพื่อนผู้มีพระคุณกี่คนหนูตามเก็บคืนไม่ได้ตามค่านะ
อืมตามเก็บเก็บเก็บคืนเงินเขาเออ
ตามเก็บ ตามเก็บจ่าย บางคนสิบปีเขาบอกว่าเหลือเชื่อมากนะอยู่ดีแบบพี่หนูมาหาค่ะหนูเอาเงินมาคืนพี่หนูเอาเงินมาคืนฮัลโหลติดหนี้อยู่เท่าไหร่ หนูคืนทุกคนหนูเคลียร์ตัวเองทุกคนหนูตามคืนแล้วก็จนกระทั่งต้องต้องเรียกว่าเวลาช่วงที่หนูเคลียร์หนี้เสร็จน่ะหนูยังไม่สมัครบัตรเครดิตหนูก็มีบัตรเดบิตแต่มันไม่สามารถรูด
อืม
deposit มัดจำโรงแรมได้
ใช่
เวลาดินไปต่างประเทศอ่ะ
ใช่ใช่
มันต้องใช้ใช้บัตรเครดิต
เครดิตเท่านั้นใช่เพราะมันจะวอยทีหลังอืม
พวกห้าใช่ แล้วทีนี้หนูเอาชิบหายแล้วกูต้องทำบัตรเครดิตอีกรอบเหรอ
อืม
ก็ถามใจตัวเองอย่างเงี้ยพี่ตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่นะในการสมัครบัตรเครดิตหนูส่งไปสมัครสามแบงค์
อืม
มันเป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตในการสมัครบัตรเครดิตนะ ว่าจะเป็นหนี้อีกเหรอ
อืม
กับอันที่สองจะผ่านไม่ผ่าน
อืม
พี่เชื่อปะหนูสมัครสี่แบงค์ผ่านสามไม่ผ่านหนึ่ง
อืม
ไอ้ตัวไม่ผ่านคือซิตี้แบงค์ เพราะระบบข้างในมันยังมีชื่อหนู
<laughs> ชื่ออ่าใช่มันแบบ
อ่า
อืม
ได้ แต่ผ่านทุกอันเนี่ยผ่านหมดหนูก็มีสามใบแต่หนูจะใช้ใบประจำอยู่ใบหนึ่งเพราะหนูเลือกใบที่ใช้แต้มในการสะสม
อืม โอเค
ใช้เต็มเขาเรียกใช้เงินเท่าไหร่ จ่ายเท่านั้น
อืมอืม
ไม่ไม่มีการชำระขั้นต่ำ
ไม่มีขั้นต่ำอืม
จะมีมีมาแค่ช่วงนี้แหละที่ที่ใช้ over limit เพราะหนูทำบ้านทำร้านบางทีมันต้อง
ทำร้าน
cash flow อะไรเงี้ยต้องต้อง
ต้องใช้ไปก่อน
ต้องใช้ไปก่อนแล้วก็ต้องคำนวณเงินดีๆแล้วสุดท้ายพี่เชื่อป่ะซิตี้แบงค์ที่ไม่ผ่านรอบหนูหนูก็เอาบัตรที่หนูถือเนี่ยวงเงินมหาศาลมหาศาลหนูอาจจะไม่เยอะหรอกของแบบหลายคนอ่ะเอาเอามา
อืมอืม เราก็อ่า
ตึ้ง
อืม
มา refer แล้วมันเห็นเห็นเขาเรียกอะไรเห็นหลังบ้านนี่
อืม
ซิตี้แบงค์ปุ๊บค่ะ
อืม
อนุมัติ โอเคผ่านแล้ว
อืม
หนูก็ได้ซิตี้แบงค์กลับมาเหมือนเดิมเพื่อจะเอาหนูเอามาสะสมไมล์อย่างเดียวพี่
อืม
ใช้อะไรก็ตามแต่สะสมไมล์ในการบินเพราะหนูว่าไมล์เนี่ยสมมติว่าอันนี้ได้กี่หนูจะคำนวณคำนวณไมล์อีกแล้วว่าอันนี้ได้อะไรได้เยอะสุดมาแลกไมล์ได้เยอะสุดว่า up เป็น บี ซี อะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะมีวิธีการของหนูในการใช้บัตรเครดิตแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้ว่าการเป็นหนี้เนี่ยมันเป็นได้แต่ถ้าคุณบริหารจัดการมันเป็นแต่ต่อให้คิดได้ดีแค่ไหนเนี่ยเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นได้แต่วิธีการตั้งตัวและรับมือกับมันต่างหากเพื่อชีวิตคุณ
อืม
survive และยังคงอยู่ต่อ
อืม
พี่ get ว่าทำดีมาตลอดอะพอเป็นหนี้ปุ๊บพังหมดชีวิตคือพัง
อืม
เราเห็นคนทำอะไรก็ตามแต่สุดท้ายพอเป็นหนี้ปุ๊บชีวิตเหลวเลย
อืม
เหลวเปลวเหลวเปลวเหลวเปลวทีนี้มันก็มันต้องอยู่ในกระบวนการของการวางแผนแต่ในขณะที่ณเราเฟื่องฟูเนี่ยค่ะไม่มีใครวางแผนหรอกพี่พี่นึกออกปะ
อืม อืม
แต่ถ้าคนเคยมี pain มาแล้วเนี่ยหนูล้มตอนเด็กนะหนูโชคดีนะ
ใช่
หนูล้มตอนยี่สิบสี่
อืม
หนูยังมีแรงลุกแต่ถ้าพี่ล้มตอนห้าสิบโหจะเอาแรงที่ไหนอะ
ใช่
ล้มตอนหกสิบเอาแรงที่ไหนอะถูกปะตอนนี้เราล้มสี่สิบกว่าสามสิบกว่าเรายังมีแรงนะ
อืม อืมอืม
แต่ถ้าเรา
หนักกว่านั้นอีกได้หนักกว่านั้นอีก
ใช่หนูก็เลยมองเรื่องนี้เป็นกรณีศึกษาว่าอันเนี้ยทำให้ฉันได้เรียนรู้ว่าการเป็นหนี้ครั้งนั้นน่ะมันสามารถทำให้เรา เป็นคนในวันนี้ เป็นเป็นคนวางแผนทางการเงินประหยัดกินประหยัดใช้ซื้อเท่าที่ของจำเป็นที่อยากซื้อ
อืม
จ่ายเท่าที่ของจำเป็นที่อยากจ่าย แต่สุดท้ายก็มาพังอีกรอบหนึ่งพังกับโควิดทำบุญมันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตถ้ามึงไม่เหลืออะไรสุดท้ายมึงยังเหลือบุญแล้วกูไม่มี passion ที่ชีวิตทุกวันนี้ยังไม่มี passion เลยพี่แล้วไปฟังใครก็ไม่รู้ต้องเป็นหนี้ อ๋อมึงทำงานหนักใช่ไหมแต๋งมึงไม่มีเวลากินไม่มีเวลาเที่ยวใช่ไหมมึงไม่ใช้เงินงั้นมึงใช้เงินเลย
ถ้าย้อนกลับไปได้สักอันหนึ่งอ่ะจะไปบอกแต๋งในตอนอายุเท่าไหร่ว่าอะไรไหม
ไม่ไม่มีเรื่องใดแม้แต่เรื่องเดียวที่ย้อนกลับไปแก้เลยไม่มีหนูมองเป็นความสนุกและหนูขอบคุณตัวเองด้วยซ้ำที่เรียนเรียนรู้ชีวิตในแบบนั้นแม้กระทั่งสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ผิดก็ตาม
อืม